ล่าสุด ยี่สิบ มีนาคม หกสิบสี่ ชัดเจนแล้วแจกอีก เจ็ดพัน บาทรับเงินก้อนเดียวเช็คสิทธิ์เลยสวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกับทางช่องอีกเช่นเคยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ทางช่องนะคะ มาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลให้ท่านได้รับฟังอีกเช่นเคยเช่นกันค่ะ สำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็ทางกระทรวงการคลังประกาศนะคะว่าจะมีการแจกอีกรอบสุดท้ายนะคะ รับเงินก้อนเลยนะคะ เจ็ดพัน บาทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ทางช่องก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ เช็คด่วนกระทรวงการคลังประกาศผลการทบทวนสิทธิเราชนะรอบสุดท้ายรับเงินก้อน เจ็ดพัน บาทในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังแจ้งประกาศผลทบทวนสิทธิเราชนะรอบสุดท้ายของประชาชนที่มีเงินได้พึงประเมินปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกินกว่ากำหนดและขอทบทวนคุณสมบัติทั่วไปสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งสามารถตรวจสอบสิทธิได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ผู้ที่ผ่านจะได้รับวงเงินครั้งเดียว เจ็ดพัน บาทในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และสามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทั้งนี้ผู้ที่ทราบผลการทบทวนสิทธิคือ หนึ่ง ประชาชนที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติในเรื่องการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม แห่งกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคม และการเป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ ข้าราชการการเมือง ผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ หรือการเป็นผู้มีเงินฝากเกินเกณฑ์ที่กำหนด และกดปุ่มทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ประชาชนที่มีเงินได้พึงประเมินปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดที่กดปุ่มทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม และได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารการอัปเดตในวันนี้ค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทนะคะก้อนเดียวเลยค่ะในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับเงินก้อนใหญ่เลยนะคะเอาไว้ใช้จ่ายรูดซื้อสินค้ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะถ้าหากผิดพลาดประการใดไปทางช่องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยสำหรับใครนะคะที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ